ครับ วันนี้ก็มาหลกกล้านะครับ FC นี่นะครับ อันนี้ก็หลกตั้งแต่เช้านะครับ FC ก็ได้ หลกตั้งแต่เช้าได้ 30 มัดนะครับ FC 30 มัดนะครับ ครับ แล้วก็ลุงหว่างก็หลกคนเดียวนะครับ FC มันก็ทั้งหลกทั้งมัดนะ มันก็ยากอยู่นะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเล็มๆเอาแถวนี้นะครับ ที่มันเหลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะไปถอนฝั่งโน้นนะครับ โน้นนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างจะพาไปดูฝั่งโน้นก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างถอนกล้าตรงนี้ก่อนนะครับ FC นี่นะครับ ถอนแถวนี้ก่อน เล็มเอา เล็มเอาก่อนนะครับ FC เล็มเอาก่อน เล็มเอาแถวนี้ก่อนนะครับ FC หลกกล้าต้องเล็มเอาก่อน เพราะว่ากล้ามันน้อย เดี๋ยวต้องนั่งถอนนะครับ กล้ามันน้อย กล้ามันห่าง